อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมคะ เวลาที่เราเชื่อในอะไรบางอย่างมากๆ ด้วยเหตุผล ด้วยหลักฐานทุกอย่าง คือในหัวเราเนี่ยมันเคลียร์หมดเลยนะ แต่ลึกๆข้างในใจมันเหมือนยังต้องการอะไรอีกนิดนึง อะไรบางอย่างที่จะมาทำให้มันนิ่งสนิททำให้มันสงบอย่างแท้จริง
อืม เป็นความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์มาก ๆ เลยนะครับ เรามักจะมีความเชื่อระดับสติปัญญา กับความเชื่อมั่นในระดับจิตใจ ซึ่งบางทีมันก็ไม่ได้มาพร้อมกัน ก็คือว่าในทางศาสนาเองก็พูดถึงการเดินทางตรงนี้แหละครับ การเดินทางจากแค่ความรู้ ไปสู่ความศรัทธาที่มันหยั่งรากลึกลงไปในหัวใจจริง ๆ
ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของการเดินทางครั้งสำคัญนี้กันค่ะ เป็นเรื่องราวจากหนังสือที่รวบรวมเรื่องเล่าของสัตว์ต่างๆ ในอัลกุรอาน ที่สะท้อนบทเรียนที่ยิ่งใหญ่มากๆ ไม่ใช่แค่เรื่องของสัตว์นะคะ แต่เป็นเรื่องของมนุษย์ ของศาสนทูตท่านหนึ่งเลย ที่แสวงหาความสงบนิ่งที่ว่านี้
ครับ เรากำลังจะคุยกันถึงเรื่องราวของนกทั้งสี่ของท่านนบีอิบราฮิม ซึ่งเอ่อเรื่องนี้เป็นมากกว่าแค่ปาฏิหาริย์ที่น่าตื่นตาตื่นใจนะ แต่มันคือบทเรียนเชิงปฏิบัติการเลย ที่แสดงให้เห็นถึงเดชานุภาพในการฟื้นคืนชีพ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือมันตอบคำถามที่ว่าทำยังไงหัวใจของเราถึงจะไปถึงจุดที่เรียกว่าความสงบอย่างสมบูรณ์ได้
เอาละค่ะ มาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ก็มาจากท่านนบีอิบราฮิม ซึ่งท่านมีสถานะที่พิเศษมากเลยนะคะ ท่านได้รับสมญานามว่าคอลิลุลลอฮ์
หรือสหายของอัลเลาะห์
ใช่ค่ะ ซึ่งมันบ่งบอกถึงความใกล้ชิด ความรักที่พระองค์มีต่อท่านอย่างยิ่ง ท่านคือผู้ที่ยืนหยัดในความเชื่อมาตลอดชีวิต ไม่เคยสงสัยในเดชานุภาพของพระผู้เป็นเจ้าเลยแม้แต่น้อย
ถูกต้องครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก เพราะคำวิงวอนของท่านเนี่ยไม่ได้เกิดจากความคลางแคลงใจ ไม่ใช่ความไม่เชื่อ
ไม่ใช่เลย
แต่เกิดจากความปรารถนาในระดับที่สูงกว่านั้นขึ้นไปอีก คือท่านเชื่ออยู่แล้วร้อยเปอร์เซนต์ว่าพระเจ้าชุบชีวิตคนตายได้ แต่ท่านปรารถนาจะเห็นกระบวนการนั้นด้วยตาของท่านเอง
อ๋อ เพื่อยกระดับความเชื่อมั่นขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
ใช่ครับ จากระดับสติปัญญา หรือที่เรียกว่าอิลมุนยากีน ไปสู่ระดับประจักษ์แจ้ง ที่เรียกว่าอายะนุนยากีน คือการเห็นด้วยตาตัวเอง
ตรงนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ บางคนอาจจะฟังแล้วเข้าใจผิดได้นะคะ ว่าเอ๊ะ การขอดูแบบนี้เป็นสัญญาณของความสงสัยหรือเปล่า เป็นการลองดีหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และในอัลกุรอานก็ได้บันทึกบทสนทนานี้ไว้ชัดเจนเลย ท่านนบีอิบรอฮีมวิงวอนว่า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ โปรดแสดงให้ข้าพระองค์เห็นด้วยเถิดว่า พระองค์จะทรงให้บรรดาผู้ที่ตายแล้วมีชีวิตขึ้นมาได้อย่างไร แล้วพระเจ้าก็ตรัสถามกลับไปว่า เจ้ายังไม่เชื่ออีกหรือ
ซึ่งคำถามนี้ก็ไม่ใช่การตำหนิด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ แต่เป็นการเปิดโอกาสให้ท่านได้อธิบายความรู้สึกที่แท้จริงในใจออกมา
และคำตอบของท่านก็เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ท่านตอบกลับไปทันทีว่า หาใช่เช่นนั้นไม่ ข้าพระองค์เชื่อมั่นอยู่แล้ว แต่ทว่าเพื่อหัวใจของข้าพระองค์จะได้สงบ
โอ้โห
คำว่าสงบในที่นี้ในภาษาอาหรับคือคำว่าตุมานีนะ ซึ่งมันลึกซึ้งกว่าแค่คำว่าสงบทั่วไป มันคือความราบรื่น ความมั่นคง ความนิ่งสนิทในหัวใจ
แบบที่ไม่มีอะไรมาสั่นคลอนได้อีก
ถูกต้องครับ ท่านมียากีนคือความเชื่อมั่นแล้ว แต่ท่านกำลังแสวงหาตุมะนีนะ คือความสงบสุขที่เกิดจากความเชื่อมั่นนั้น
พอเข้าใจแบบนี้แล้วรู้สึกทึ่งมากเลยค่ะ มันทำให้เห็นว่าแม้แต่ศาสนทูตผู้ยิ่งใหญ่ ก็ยังให้ความสำคัญกับสภาวะของหัวใจขนาดนี้ แล้วสิ่งที่พระเจ้าตอบกลับมานี้สิคะ ยิ่งน่าทึ่งเข้าไปอีก มันไม่ใช่การอธิบายด้วยคำพูด หรือแค่แสดงภาพให้ดู
แต่มันคือ
คำสั่งให้ลงมือทำ
ใช่ค่ะ ให้ทำภารกิจบางอย่าง เป็นวิธีการสอนที่ลึกซึ้งที่สุดครับ เพราะการเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรง พระองค์ทรงสั่งให้ท่านนบีอิบราฮิมไปจับนกมาสี่ตัว ซึ่งในคำสั่งก็ไม่ได้ระบุชนิดนะครับ แต่เน้นไปที่กระบวนการหลังจากนั้น คือให้เลี้ยงดูพวกมัน ให้เวลากับมันจนกระทั่งนกเหล่านั้น เชื่องและคุ้นเคยกับท่านเป็นอย่างดี
เหมือนให้เกิดความผูกพันกันขึ้นมาก่อน
ใช่ครับ เกิดเป็นความผูกพันขึ้นมาระหว่างคนกับสัตว์เลย
แค่เริ่มต้นก็รู้สึกได้ถึงความไม่ธรรมดาแล้วนะคะ ทำไมต้องสร้างความผูกพันก่อนด้วย มันเหมือนการปูเรื่องไปสู่บททดสอบทางอารมณ์ที่หนักหน่วงมากๆเลย
ถูกต้องเลยครับ เพราะคำสั่งต่อมาคือ จงสับมันให้เป็นชิ้นๆ
โห
แล้วนำชิ้นส่วนที่คละเคล้ากันนั้นไปวางไว้บนภูเขาแต่ละลูก ลองจินตนาการดูสิครับ การต้องลงมือทำลายสิ่งที่เรารัก ที่เราฟูมฟักมากับมือจนมันไว้ใจเรา
ให้กลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย
มันคือการทดสอบการยอมจำนน และการเชื่อฟังในระดับสูงสุดเลยครับ
ภาพมันแบบว่าอาจจะดูโหดร้ายในความรู้สึกนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เต็มไปด้วยความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ซ่อนอยู่ใช่ไหมคะ อย่างเช่นทำไมต้องเป็นนก ทำไมต้องสี่ตัว แล้วทำไมต้องเป็นภูเขา
ครับ นักวิชาการก็ได้ให้ทัศนะที่น่าสนใจไว้หลายแง่มุมเลย นกเนี่ยมักจะถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของจิตวิญญาณ หรือชีวิตที่โบยบินเป็นอิสระ การนำชีวิตกลับคืนมาให้นกก็เลยเป็นภาพแทนของการคืนวิญญาณสู่ร่าง
อ๋อ แล้วจำนวนสี่ล่ะคะ
อาจจะหมายถึงทิศทั้งสี่หรือธาตุทั้งสี่ซึ่งก็เป็นการสื่อว่าเดชานุภาพของพระองค์ครอบคลุมทุกสรรพสิ่งไม่ว่าจะมาจากทิศใดก็ตาม
แล้วเรื่องภูเขาล่ะคะ การเอาชิ้นส่วนไปวางแยกกันบนยอดเขาหลายๆลูกนี่มันมีความหมายพิเศษยังไง
ภูเขาคือสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ ความมั่นคง และความห่างไกลครับ การนำชิ้นส่วนที่ถูกสับจนเละและคละปนกันจนแยกไม่ออกแล้วเนี่ย ไปวางไว้บนยอดเขาที่อยู่ห่างกัน เป็นการขจัดข้อสงสัยทุกประตูเลย
ขจัดยังไงคะ
หนึ่งคือเพื่อแสดงให้เห็นว่าระยะทางไม่มีความหมายต่อเดชานุภาพของพระองค์เลย และสองการคละชิ้นส่วนกันเป็นการยืนยันว่านี่ไม่ใช่มายากล ไม่ใช่การสลับตัว
แต่เป็นการสร้างขึ้นมาใหม่จริงๆ
ใช่ครับ สร้างจากอะตอมเดิมอย่างแท้จริง เป็นการตอบโจทย์เลยว่า ต่อให้สสารจะกระจัดกระจายไปไกลแค่ไหน ผู้สร้างก็สามารถรวบรวมมันกลับมาได้เสมอ
อีกประเด็นที่น่าคิดนะคะ คือการที่ท่านนบีอิบรอฮีมต้องลงมือสับด้วยตัวเอง มันไม่ใช่แค่การพิสูจน์อำนาจของพระเจ้า แต่มันยังเป็นบทเรียนสำหรับตัวท่านเองด้วยหรือเปล่าคะ
ประเด็นนี้ลึกซึ้งมากครับ มีการตีความว่านี่คือบทเรียนเรื่องการละทิ้งความยึดติด การที่ท่านต้องทำลายสิ่งที่ท่านสร้างความผูกพันขึ้นมาด้วยมือของท่านเองเนี่ย เป็นการฝึกฝนจิตใจให้ละวางจากสิ่งที่รักในโลกนี้ เพื่อให้หัวใจผูกติดอยู่กับพระผู้สร้างเพียงองค์เดียว
เป็นการแสดงออกถึงการยอมจำนนอย่างสูงสุดจริงๆ
ใช่ครับว่าแม้แต่ชีวิตที่ข้าพระองค์ดูแลก็เป็นของพระองค์ และพระองค์มีสิทธิ์จะเอากลับคืนไปเมื่อไหร่ก็ได้
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วเรื่องราวมันมีมิติขึ้นมาเยอะมาก ไม่ใช่แค่การแสดงปาฏิหาริย์แต่เป็นกระบวนการขัดเกลาจิตวิญญาณของท่านนบีอิบรอฮีมไปในตัวด้วย แล้วหลังจากที่ท่านวางชิ้นส่วนทั้งหมดไว้บนยอดเขาแล้ว เกิดอะไรขึ้นต่อคะ เอาแล้วค่ะ หลังจากที่ท่านนบีอิบรอฮีมได้ปฏิบัติตามคำสั่งที่ดูเหมือนจะขัดกับความรู้สึกทุกอย่าง วางชิ้นส่วนนกที่ปะปนกันไว้บนยอดเขาแต่ละลูกแล้ว ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวก็มาถึง
ครับ พระองค์ได้มีบัญชาสั้นๆ แต่ก้องกังวานว่า แล้วจงเรียกพวกมันเถิด พวกมันจะมาหาเจ้าโดยรีบเร่ง
แล้วท่านก็เรียบ
ท่านนบีอิบรอฮีมจึงยืนอยู่ณที่ของท่าน แล้วเปล่งเสียงเรียกนกเหล่านั้น และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง สิ่งที่มนุษย์ไม่เคยคาดคิดว่าจะได้เห็น ก็บังเกิดขึ้นจริงตรงหน้า
ภาพที่บรรยายไว้ในหนังสือตัฟซีรหรืออธิบายกุรอานเนี่ยมันน่าขนลุกมากเลยนะคะ เขาบอกว่าชิ้นส่วนต่างๆ ทั้งเนื้อกระดูกขนเลือดที่กระจัดกระจายอยู่บนยอดเขาคนละลูก เริ่มลอยขึ้นสู่อากาศ
ใช่ครับ แล้วมันไม่ใช่แค่ลอยขึ้นมาเฉยๆ แต่ชิ้นส่วนเหล่านั้นเคลื่อนที่ผ่านอากาศด้วยความเร็วสูง พุ่งตรงมารวมกันอยู่เบื้องหน้าของท่านนบีอิบราฮิม
โอ้โห
ชิ้นส่วนของนกตัวที่หนึ่งก็จะแยกตัวเองออกจากชิ้นส่วนของนกตัวที่สอง สาม และ สี่ ได้อย่างถูกต้องแม่นยำ
แล้วก็ประกอบร่างกันกลางอากาศเลย
ใช่ครับ กระดูกต่อเข้ากับกระดูก เส้นเอ็นยึดโยงโครงสร้าง เนื้อเยื่อค่อยๆห่อหุ้มขึ้นมา ขนงอกขึ้นมาปกคลุมร่างกาย
จนกระทั่งพวกมันกลับกลายเป็นนกที่มีชีวิตครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งสี่ตัว
และที่น่าทึ่งที่สุดคือ พวกมันไม่ได้มีสภาพอิดโรยหรือบาดเจ็บอะไรเลย
แต่กลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเดิมทุกประการ
แล้วก็บินตรงมาหาท่านนบีอิบราฮิมอย่างรวดเร็ว ตอบรับเสียงเรียกของท่าน
เหมือนกับว่าเรื่องราวทั้งหมดก่อนหน้านี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลย
เนี่ยแหละครับ คือคำว่าไอนุยากีน หรือการเห็นที่แน่นอน มันคือการประจักษ์แจ้งที่ไม่เหลือพื้นที่ให้ความสงสัยใด ๆ อีกต่อไป เป็นการแสดงให้เห็นความจริงที่ว่า ผู้ที่สามารถสร้างสิ่งมีชีวิตจากความว่างเปล่าได้ในครั้งแรกกว่าหลายเท่านัก
มันเหมือนเป็นภาพจำลองขนาดย่อมของวันฟื้นคืนชีพเลยนะคะ ที่มนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเสียชีวิตไปในสภาพไหน ร่างกายจะสลายกลายเป็นธุลีดินไปนานเท่าไหร่ ก็จะถูกรวบรวมและประกอบขึ้นมาใหม่เพื่อกลับไปหาพระผู้สร้างอีกครั้ง
ถูกต้องที่สุดครับ ปาฏิหาริย์ครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การทำให้หัวใจของท่านนบีอิบราฮิมสงบเท่านั้น แต่มันยังเป็นข้อพิสูจน์ที่หนักแน่นสำหรับมนุษยชาติทั้งหมด เกี่ยวกับสัจธรรมเรื่องการฟื้นคืนชีพในวันแห่งการพิพากษาด้วย
แล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อหลายพันปีก่อนนี้ มันให้อะไรกับพวกเราที่ใช้ชีวิตอยู่ในยุคปัจจุบันบ้างคะ บทเรียนสำคัญที่เราสามารถดึงออกมาจากเรื่องราวนี้คืออะไร
มีหลายประการมากเลยครับ อย่างแรกเลยคือ เรื่องราวนี้สอนเราว่าศรัทธาเนี่ย มันคือการเดินทาง
ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง
ใช่ครับ และการมีคำถาม การแสวงหาความเข้าใจเพื่อทำให้หัวใจเรามั่นคงขึ้น
มันไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ
ไม่ใช่เลยครับ แต่เป็นสัญญาณของหัวใจที่มีชีวิตชีวา ที่ปรารถนาจะใกล้ชิดกับความจริงให้มากยิ่งขึ้น
ชอบประเด็นนี้มากเลยค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าการแสวงหาคำตอบไม่ใช่เรื่องแปลก โดยเฉพาะเมื่อได้เห็นว่าแม้แต่สหายของพระเจ้าอย่างท่านนบีอิบราฮิม ก็ยังแสวงหาความสงบและความมั่นคงให้กับหัวใจของท่าน เป็นบทเรียนเรื่องความถ่อมตนที่ยิ่งใหญ่มาก
แน่นอนครับ และบทเรียนที่สองที่ตามมาก็คือความยิ่งใหญ่ในเดชานุภาพของพระผู้เป็นเจ้า ที่ไม่มีสิ่งใดมาจำกัดได้
อืม
ไม่ว่าปัญหาในชีวิตเราจะดูใหญ่โตแค่ไหน อุปสรรคจะดูเหมือนภูเขาที่ขวางหน้า แต่สำหรับผู้สร้างแล้ว การพลิกสถานการณ์ การชุบชีวิตสิ่งที่ตายไปแล้วให้กลับคืนมา ไม่ใช่เรื่องยากลำบากเลยแม้จะน้อย
เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจให้เรามอบความไว้วางใจต่อพระองค์ได้อย่างสุดหัวใจเลยนะคะ
ครับ แล้วเหมือนที่ได้คุยกันไปก่อนหน้านี้ บทเรียนเรื่องการละทิ้งความยึดติดก็น่าจะสำคัญมากสำหรับคนยุคนี้เหมือนกัน
จริงค่ะ เราผูกหัวใจไว้กับหลายสิ่งหลายอย่างมาก ทั้งทรัพย์สิน ชื่อเสียง หรือแม้แต่คนที่เรารัก
ใช่เลยครับ เรื่องราวนี้กระตุ้นให้เรากลับมาทบทวนว่า เรายึดติดกับสิ่งที่ถูกสร้างมากกว่าพระผู้สร้างหรือไม่ การทดสอบของท่านนบีอิบราฮิมคือการสละสิ่งที่ท่านรัก เพื่อยืนยันความรักที่มีต่อพระเจ้าสำหรับเรา มันอาจจะเป็นการสละเวลา สละความสะดวกสบายบางอย่าง
หรือสละความอยากได้อยากมีของเราเพื่อทำในสิ่งที่ถูกต้อง
เพื่อทำในสิ่งที่พระองค์พอพระทัย
สุดท้ายแล้วแก่นกลางที่สุดของเรื่องนี้ก็คือเรื่องของหัวใจนะคะ ทุกอย่างเริ่มต้นที่ความปรารถนาในหัวใจ และจบลงที่ความสงบในหัวใจ
ถูกต้องครับ เพราะศรัทธาที่แท้จริงนั้นสถิตอยู่ในหัวใจ ไม่ใช่แค่ในสติปัญญาหรือตำรา
อืม
ความรู้และเหตุผลเป็นเหมือนแผนที่ แต่ประสบการณ์และการประจักษ์แจ้ง คือสิ่งที่ทำให้เราเดินทางไปถึงจุดหมาย
และสัมผัสได้ถึงความสงบนั้นจริง ๆ
ครับศรัทธาของท่านนบีอิบราฮิมนั้นมีอยู่ก่อนแล้ว แต่ปาฏิหาริย์ครั้งนี้ได้ยกระดับความเชื่อมั่นของท่านไปสู่จุดที่หัวใจได้สัมผัสกับความจริงโดยตรง เป็นความตุมะนีนะ ที่ไม่มีสิ่งใดมาสั่นคลอนได้อีกต่อไป
ขอฝากให้ทุกท่านติดตามเนื้อหาดีๆ แบบนี้ด้วยนะคะ
ครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ อยากจะฝากคำถามให้ไปขบคิดกันต่อสักนิดครับ เรื่องราวนี้ทำให้เราได้เห็นการเดินทางเพื่อแสวงหาความสงบในหัวใจของท่านนบีอิบราฮิมเลยอยากชวนให้ลองกลับมาถามตัวเองดูว่า แล้วความสงบในหัวใจของเราในวันนี้ผูกอยู่กับอะไร แล้วเรากำลังแสวงหาสิ่งใดหรือทำสิ่งใด เพื่อที่จะเดินทางไปให้ถึงจุดนั้น
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์